สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Nuch Story นะคะ วันนี้นะคะ นุชพาทุกคนมาอยู่ที่ Secon Bangkae ค่ะลานกลางชั้นหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะซีคอนเนี่ยเขามีงานดีนะคะ ที่ซีคอนนะคะมาบอกนะคะ เป็นงานช้างในวิถีล้านนา มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ตุลาคม หกห้า นี้นะคะ อยู่ที่ลานกลางชั้นหนึ่งนั่นเองค่ะทุกคน ใครว่างนะคะก็สามารถมาเดินได้นะคะ โอ้ในงานนี้นะคะสุดยอดเลยขอบอกค่ะ มีทั้งโอ้โห อาหารนะคะ อาหารภาคเหนือค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ อาหารเยอะมาก คือมาแล้วนะคะ ขอแอบบอกว่าให้พกเงินมาเยอะๆนะคะ เพราะว่าคุณเห็นอะไรก็จะอยากทานไปหมดนะคะ นี่เลยนะคะ ขนาดเรานะคะ มาแล้วนะคะก็คือจะได้เห็นนะคะ ขบวนแห่นะคะ ระบำนะคะ ซอสมโภชนะคะ ช้างเผือกนะคะ ฟ้อนช้างน้าวนะคะ การแสดงศิลปวัฒนธรรม วิถีช้างกับผู้คนล้านนานะคะ แล้วก็เพลิดเพลินนะคะ กับการเดินดูอาหารพื้นเมือง ดูสินค้านะคะของชาวล้านนานะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นข้าวปลุกนะคะ งานะคะของเชียงใหม่ เราเคยกินแต่ที่แม่ฮ่องสอนกับน่านนะคะ วันนี้ก็มีของเชียงใหม่นะคะ เขาบอกว่าเป็นต้นตำรับเลยนะคะ นี่เลย ก็ลองชิมดูนะคะ อร่อยมากทุกคน นี่เขาขายแบบมีทั้งแบบสดแล้วก็มีทั้งแบบ อ่าทานเลยอย่างนี้นะคะ ก็คือ อ่าสามารถสั่งได้เลยนะคะ อาหารพื้นเมืองคือแบบน่ากินมาก ก็คืออ่าเราสามารถซื้อนะคะ แล้วก็ไปนั่งนะคะ ที่ขันโตกนะคะ แล้วก็ชมดนตรีนะคะ ที่อยู่หน้าเวทีได้เลยนะคะ งานนี้นะคะ สุดอลังนะคะ ศิลปวัฒนธรรมล้านนานะคะ ม่วนอกม่วนใจนะคะ ได้ตลอดทั้งวัน เพราะก็มีทั้งวันเลยนะคะ ตั้งแต่ห้างเปิดนะคะ ยันห้างปิดค่ะ อันนี้เราสองคนนะคะ ก็แวะซื้อนี้เราก็คือข้าวปลุกงาดำนะคะ ข้าวปลุกงาเนี่ยเขาก็จะถ้าเราทานเลยนะคะเขาก็จะราดนะคะ น้ำผึ้งให้เดียวหู อร่อยมากทุกคนขอบอก คือเห็นที่ไหนก็จะต้องซื้อกินเป็นประจำเลยนะคะ อร่อยมากแล้วเขาก็ราดน้ำอ้อยร้อนๆตรงนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารเหนือ ชัดๆเลยนะคะ เป็นหมกนะคะ หมกปลานะคะ นี่ หมกปลาไข่ปิ้งนะคะ ออมนะคะ แอปนะคะ อันนี้จิ๋น จิ๋นส้มหมกนะคะ จิ๋นส้มหมก นี่เลยเขาก็ทำให้เห็นสดๆกันแบบนี้เลย แอปไข่ปลานะคะ มีแอปไข่ปลา นี่อาหารคือแบบว่า เยอะมากนะคะ ทุกคนคือแบบซื้อจะซื้อแล้วก็นั่งทานนะคะ บนขันโตก ฟังดนตรีไปด้วยหรือว่า จะซื้อกลับบ้านก็ได้ ของนุชเนี่ยก็คือซื้อกลับบ้านนะคะ เพราะว่า คนเยอะมากนะคะ นี่เลยนี่ก็จะเป็นอาหารเหนือนะคะ นี่ก็จะเป็นต่อน้ำพริกต่อนะคะ น้ำพริกแล้วก็มีน้ำผึ้งนะคะ คือแบบว่าของแท้เลยนะคะ ม่วนอกม่วนใจไปกับดนตรีแล้วก็กับอาหารภาคเหนือนะเจ้า มาแล้วก็มาแอ่วกันเต๊อะนะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ นี่ นี่เลย เยอะมากนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวซอยค่ะ นี่ อันนี้เป็นข้าวซอยชุดละห้าสิบบาทนะคะ มีทั้งข้าวซอยไก่ ข้าวซอยเนื้อนะคะ แต่ร้านนี้จะขายเป็นข้าวซอยไก่ เราสั่งข้าวซอยหนึ่งชุดกลับบ้านค่ะ อร่อยมากทุกคน อร่อยสุดๆ นี่เลย ก็คือเคยไปทานที่เวลาเรากว่าจะได้ทานเนาะ ข้าวซอยที่อร่อยๆของพื้นเมือง เราก็จะได้ไปภาคเหนือ ไปแม่ฮ่องสอน ไปน่านอะไรอย่างเงี้ยที่นุชเคยทานนะ แต่นี่เวลาเขาจัดงานอย่างนี้เราก็ได้ทานของต้นตำรับเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเงี้ยวนะคะ ขนมจีนน้ำเงี้ยว นี่ห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ หนึ่งชุดก็ได้เยอะมากเลยนะคะ ก็คือทานแบบจุใจนะคะ แล้วเขาก็จะมีนะคะ เอ่อ ขบวนแห่นะคะ เนี่ยขบวนแห่สมโภชช้างเผือกนะคะ พวกฟ้อนช้างน้าว มีอาหารพื้นเมืองแบบเยอะมากนะคะ แล้วก็การแสดงศิลปวัฒนธรรมเมืองเหนือเนี่ย แล้วก็มีดนตรี เอ่อ พื้นเมืองนะคะ ตลอดทั้งวันนะคะ เราสามารถชมนิทรรศการช้างทรงเจ้าหลวง แล้วก็กาดจ้างงามนะคะ มีให้เราศึกษาประวัติศาสตร์ ผ่านภาพถ่ายจากหลวงอนุสารสุนทรด้วยนะคะ แล้วก็รับชมประติมากรรมช้างสุดอลังการค่ะ นี่ก็ให้ดูบรรยากาศนะคะของอาหารนะคะ อุ้ยขาดไม่ได้คือไส้อั่วค่ะทุกคน อร่อยมากๆนะคะ แล้วก็ของพื้นเมืองนะคะของภาคเหนือ เราก็เดินชมกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ นี่เราก็ยังเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ ก็คืออาหารเยอะมาก แล้วคนก็เยอะค่ะทุกคน คนเดินแบบเยอะมาก เป็นเพราะว่าเรามาวันหยุดด้วยนะคะ เราสองคนก็นี่เลย ได้ข้าวซอยไก่นะคะ ได้ข้าวปลุกงานะคะ อันนี้จะเป็นไข่ปาล์ม ไข่ปาล์มนะคะ นี่เลย ไข่ปาล์มนะคะ ก็คือแบบว่าปิ้งไข่แบบนี้นะคะ ไฮไลท์ตรงที่ เอ่อ ที่รองไข่นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นแบบ อ่า เป็นเครื่องจักสานนะคะ รองด้วยใบตองชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ อ่า ไข่ปาล์มนะคะ อันนี้จะเป็นกาแฟหม้อดินนะคะ กาแฟหม้อดิน นี่ก็จะมีให้เลือกสรรมีมันปิ้งนะคะ มีสินค้าโอท็อปนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับ งานช้างนะคะ วิถีชีวิตนะคะ ที่ คนล้านนานะคะ ศิลปวัฒนธรรมนะคะ อันนี้จะเป็นถั่วลายเสือนะคะ เราเคยไปทานที่แม่ฮ่องสอนหูทุกคนอร่อยมาก แต่นี้ของเชียงใหม่นะคะ ก็คือมันจะกรอบหอม ชุดละยี่สิบบาทเองค่ะ ก็ไม่แพงนะคะ คือหอมกรอบอร่อยมากนะคะ คุณลุงก็คั่วแบบสดๆให้เห็นนี่ก็จะเป็นสินค้าพื้นเมืองนะคะ สินค้าพื้นเมืองแล้วก็ นิทรรศการนะคะ นิทรรศการช้างก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ นี่ก็สวยงามนะคะ สินค้าพื้นเมืองก็เยอะๆเลยนะคะเอาละค่ะงานนี้นะคะซีคอนเล่นใหญ่อยู่ลานกลางชั้นหนึ่งนะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ตุลาคม เป็นงานช้างในวิถีล้านนานะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถมาเยี่ยมชมได้นะคะ วันนี้นุชก็ขอลาไปก่อนนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Nuch Story ด้วยนะคะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะทุกคน